ไม่แน่ใจว่าเห็นเกาะไหมเอ่ยอยู่ไกลๆ เดี๋ยวตอนที่เราถึงเราจะไปที่หัวเกาะก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว ที่หัวเกาะเนี่ยจุดที่ใกล้สุดคือเจ้าพ่อเขาใหญ่ นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะนั่งมอเตอร์ไซค์ไปท้ายเกาะกันก็คือไปที่ปริฮัต แล้วส่วนโปรแกรมแรกที่เราจะไปวันนี้จะไปแหลมยายทิมครับจะไปดู ถนนริมผานะครับซึ่งตรงนั้นจะเห็นหาดพัทยาได้เต็มที่ซึ่งตอนกลางคืนผมมีโปรแกรมเขาดาวที่นั่นเพราะว่าเราจะเห็นพลุในตอนช่วงกลางคืนได้เห็นเต็มที่ครับ ส่วนในตรงแหลมยายทิมถ้าหากไปจนสุดทาง ด้านในสุดเนี่ยจะเป็น เขาเรียกว่า <laughs> ทะเลแหวกตรงนั้นทะเลแหวกจะเป็นทะเลแหวกที่มีที่เดียวในประเทศไทยก็คือเป็นทะเลแหวกที่เป็นหินปกติทะเลแหวกจะเป็นทรายครับซึ่งมีที่เดียวก็คือจังหวัดพังงาของเมืองไทยเรา ในตรงจุดนั้นก็เป็นจุดถ่าย MV ของฮิวโก้ด้วยครับเพลงชื่อสายลมถ้าหากใครติดตามใน YouTube ในตอนนี้ก็จะได้เห็นใน MV ตัวนี้ด้วยครับ ถ้าหากเราสังเกตเรือเขาจะมีรหัสต่างๆอยู่ซึ่งเป็นเรือเวลาที่เดินทางระหว่างประเทศก็จะต้องนำรหัสตรงนี้แหละครับยืนยันในการขนถ่าย ในการติดต่อเข้าประเทศ และเรือส่วนใหญ่ก็จะมีเครนในการยกของ ปกติแล้วผมเคยสั่งหนังสือจากคิโนคุนิยะจาก เวลาเดินทางจากประเทศญี่ปุ่นมาใช้เวลาประมาณ3 สัปดาห์จากอ่าวของญี่ปุ่นมาถึงเมืองไทยครับที่คลองเตย ซึ่งแต่ละที่ก็ต้องผ่านจุดต่างๆบางทีอาจจะต้องแวะพักถ้าหากมีคลื่นลมแรงก็ต้องหยุดเรือแล้วก็ทอดสมอทิ้งเรือไว้อย่างเงี้ยครับ วันนี้คลื่นอาจจะแรงนิดหน่อยนะครับเราอาจจะเห็นเรือพักค่อนข้างเยอะจึงไม่ค่อยเห็นเรือที่แล่นแต่ถ้าหากคลื่นสงบนะครับเราจะเห็นเรือแล่นแล้วก็จะมีคลื่นของเรือแทน ตอนนี้เราคงเห็นเกาะขามใหญ่ค่อนข้างจะเริ่มชัดขึ้น ส่วนเกาะเล็กๆด้านขวานั้นน่าจะเป็นเกาะขามเล็กนะครับ วันนี้เราโชคดีอาจจะเห็นปลาโลมาเล่นคลื่นทะเล ส่วนจุด การท่องเที่ยวของที่เกาะสีชังจุดหนึ่ง ตรงท่าเรือนะครับ ถ้าหากจังหวะช่วงที่ผมขึ้นเรือไปแล้วเป็นช่วงจังหวะมีเรืออีกลำเรือใกล้ออกพอดีเราจะเห็น เด็กดำน้ำนะครับ ที่เขาจะเก็บเหรียญเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมอธิบายทีตอนที่ถึงเกาะแล้ว
แล้วเมาอ่ะ แล้ว
วันนี้คลื่นถ้าเกิดอยู่ในกล้องอาจจะค่อนข้างสวยนะครับแต่คนถ่ายก็ <laughs> เริ่มเมาเรือแล้ว ในตรงท้ายของเรือสังเกต เราจะสังเกตคลื่นว่ามันจะมีคลื่นที่เป็นทางน้ำนะครับ ซึ่งปกติเวลาเรือเดินทางเนี่ยจะทำให้เกิดการ เกิดทางน้ำขึ้น ทางน้ำก็คือบนน้ำจะนิ่งครับ แต่ทางใต้น้ำเนี่ย